วิธีลดน้ำหนักแบบที่คุณยังทานได้อยู่ทุกมื้อนะคะ ที่เขาเรียกว่า ไอ เอฟ นะคะคุณกินช่วงเวลา เก้านาฬิกานะคะ แล้วสมมุติว่ากินจบในตั้งแต่ แปดโมงนะคะ กินนานนิดนึงจบ เก้าโมงนะคะ จาก เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายโมง นั่นคือ สี่ ชั่วโมงนะคะ ที่คุณเว้นวรรคกับการทำ ไอ เอฟ กินแต่น้ำเปล่านะคะ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยปล่อยกระบวนการเผาผลาญนะคะ คุณก็ไปกินมื้อที่สองในเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกานะ หลังจากนั้นค่ะไปกินมื้อที่สาม สะดวกที่จะกิน สิบแปดนาฬิกายังไม่ถึงบ้านสะดวกที่จะกิน สิบเก้านาฬิกาได้หมดเลยนะคะ โดยระหว่างนั้นก็ไม่กินจุบกินจิบกินน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ แล้วหลังจากนั้นคุณกินจบตอนสองทุ่มสมมุตินะคะ นับไป สิบสอง ชั่วโมงค่ะ ไปกินมื้อเช้านะคะ ตอนเวลา แปดนาฬิกาหรือจะไปกิน เก้านาฬิกาอะไรก็ได้ ทำแบบนี้ค่ะ วนลูปไปเรื่อยๆนะคะ คุณก็จะลดน้ำหนักได้นะคะ คุมหิวกับวิลีน่า ซึ่งวิลีน่าตัวนี้นะคะ เป็นตัวเสริมอาหารตัวช่วยเผาผลาญนะคะ โดยกระบวนการตรงนี้จะมี สาม กระบวนการคือ ลดการสะสมไขมัน เร่งอัตราการเผาผลาญ แล้วก็ลดการแปรรูปน้ำตาลส่วนเกินไม่ให้ไปสะสมเป็นไขมันที่พุง ซึ่งเป็นก้อนสีเหลืองนะคะ อันเนี้ยทานวันละสองเม็ดนะคะ ทานวันละสองเม็ดก่อนอาหารเช้า สองเม็ดแค่นั้นพอค่ะ แต่ถ้าใครอยากลดเร็วๆก็ไปทานมื้อที่สองก่อนอาหารเที่ยงอีกสองเม็ดก็เป็นวันละสี่เม็ด อันนี้นะคะแพ็กเกจแบบนี้ข้างในมี สิบห้า เม็ดนะคะ เดือนหนึ่งก็ใช้สี่กล่องสำหรับคนที่ทานวันละสองเม็ด แต่ถ้าทานวันละสี่เม็ดก็เดือนหนึ่งใช้แปดกล่อง หรือจะปรับการทานยังไงไปก็ได้ โดยใช้หลักควบคู่กับการทำ ไอ เอฟ หรือ Intermittent Fasting นะคะ ค่ะ ทักกันเข้ามานะคะ ขอบคุณค่ะ